อันนบ
สุภกิจ
สุโอ้โห ไม่น่าเกินสองทั้งปีมึงชาวพนักกิจแน่มึงเนี่ย เรา
อิทธิพล
อิทธิพล ชื่อมึงจะคิดอะไรเนี่ยฮะ ชื่อจริงเราชื่อจริงเราชื่ออะไร โอ้อนาคต ชื่อเราชื่อเล่นชื่ออะไรชื่อเล่นชื่ออะไร
เฮอริเคนครับ
ชื่อ หลานจะไปกราบคุณปู่ไปพวกเราไปกราบคุณปู่เฮอริเคน และอย่าลืมไปกราบคุณย่าคุณย่าเอสซิล ชื่อเล่นชื่อเฮอริเคนชื่อจริงชื่อ เออเฮ้ยเกิดมาเพิ่งเจอเลยเฮ้ยชื่อ ให้ให้นึกให้นึกก่อนให้นึกก่อน ตลกตลกเราชอบใคร
พี่หน่อง
เพราะว่า
เขาอ้วน
วกมาอีกทีชื่อจริงเราชื่ออะไร
กินกระจร
กินกิน กินขจรนั่นนามสกุลเหมือน เจริญแน่ค่ายกูเนี่ย วกมาเรื่องเก่าคุณชื่อจริงชื่อว่าอะไรครับ
กินกระจรครับ
กินขจร กินขจรนามสกุลอะไร
นามสกุล กรกจินครับ
กินขจรจรขจิน ชื่อตัวเองยังจำไม่ได้เลย วกมาเรื่องเดิมคุณชื่ออะไร ชื่ออะไรครับ
กินกระจรครับ
ชื่อกลิ่นขจรนามสกุล
เฮอริเคนครับ
ตั้งใจฟังครูนะออกจากค่ายกูไป อ่ะออกกำลังกายง่ายๆกัน อ้าว นะ หรือจัดท้ายทอย เอาลงมา ลงลงมาก่อน เอาลงมาขาขาดไว้ ขา เออฮะลงมาอ่าปล่อยมา อ่า เออ เออ ขึ้นมาหนึ่งสองสาม เอา ดูตัวอย่างดูตัวอย่างเขากินขจรมา พร้อมขาขัด เอ้ยนี่เป็นเว้ย อ่า อ่าหนึ่งสองสามมา โอเค พรุ่งนี้เช้าแดดแรงๆนะ เนี่ยมึงเอาไปตากแดดบ้างเนี่ย ตอบ เป็น รถดมอีกทีนะ ทำไป กำลังสะสมชื่อเสียงอยู่ครับ
เนี่ยผมไปนครนายกมีทางลัดไหมพี่มันจะได้ไวหน่อยเพราะผมรีบ
มี
มีนะเริ่มต้นจากรังสิตเราจะไปนครนายกนี่ออกเส้นไหนครับ
ภูเก็ต
ไปภูเก็ตอ่ะ
อืม
อ๋อนี่คือลัดสุดแล้ว
ใช่
ภูเก็ตแล้วจากภูเก็ต
บางนา
พอถึงบางนาปุ๊บ ไปไหนต่อ
รังสิต
มึงย้อนกลับมาที่เก่า กูไม่ถึงบ้านหรอก
นี่ลูกพี่พี่
อืม เอารอพี่เปียก
พี่เปียกพี่ พี่
พี่เปียก
มึงมานั่งทำไมเนี่ย
ถอดแว่นพี่เปียก มึงใส่เพื่ออะไร ใส่แว่นทำไม
ก็อยากใส่
เฮ้ยว่ากลับดีกว่าเดี๋ยวจะมีเรื่องมีราวกันนะเพราะผู้หญิงนะคนเราทะเลาะกันเรื่องผู้หญิงมาหลายคนแล้ว
เร็วแล้วแล้วไปละ
ไม่กลัวมันจะมีเรื่องกันนี่
เฮ้ยเรื่องอะไรกันวะ
พี่ใจเย็นพี่ใจเย็น
ไอ้นี่กินกินอย่างเดียวขนาดมีคำพูดมันก็ยังกินอ่ะ คือเพื่อนผมอาจจะผิดไปก็ยกโทษให้ละครับ
มีเรื่องอะไรกันวะ
อ้าวกูถามมึงอ่ะ เพราะกูไม่อยู่ในเหตุการณ์นี่กูถามไง แล้วพี่เปี๊ยกจะเอาไงงั้นนะฮะเอาคุยแบบนักเลงอ่ะจะเอาไงอ่ะให้มันจบไป
คุยกันแล้วระวัง
มีเรื่องอะไรกันวะ
ก็กู ก็มันเรื่องนี้นี่แหละ
กูว่าหลอกมันไปป่าดีกว่ากูจะเอางูตัวที่ตามพ่อกู ไล่มันทีนี่
มีเรื่องอะไรกันวะ
เอา
มึงก็ถามตลอดเลยพี่ไม่ได้ฟังผมเหรอวะ
แล้ว สรุปเรามีเรื่องอะไรวะ
ไม่รู้มัน
ส่วนนางนี่ ฉันจะขาย จะลวนลาม
เฮ้ยอย่านะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
มีเรื่องอะไรกันวะ
ไอ้นี่มาได้เรื่อยๆ
ไอ้ไอ้ไอ้
ใคร
พี่ละเอาพี่ได้ตาเนี่ยพี่ละ โอเค
ในที่สุดแกก็ฆ่าพ่อตาแกเอง
โอ้ยหาที่นั่งแล้ว มันเรื่องที่ตายด้วย หาที่นั่ง
นัดต่อไปเป็นของแกแล้ว
ระวัง
ไอ้ ไอ้
มีเรื่องอะไรกันวะ